สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็ มาพบกับช่อง พ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาไปตลาดพี่น้อง ไปตลาดใกล้ๆบ้านพี่น้อง แต่ว่าเราต้องขี่รถไป บ่แม่นปั่นจักรยานเด้อพี่น้อง แต่ว่าสิปั่นจักรยานออกไปไว้หน้าหมู่บ้านพี่น้อง เป็นตลาดอยู่อีกฟากหนึ่ง ตลาดสินค้าพวกกับข้าวพวกเนื้อพวกหยังพวกผักพวกนั้นหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานออกไปหน้าหมู่บ้าน ไปจอดไว้หน้าหมู่บ้านแล้วค่อย ข้ามทางไป ขี่แท็กซี่หรือว่าขี่วินมอไซค์พี่น้อง ไปเพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยว ไปถึงแล้วสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ว่าตลาดใหญ่บ่ ไปกันเลยครับ เสียงรถก็สิรบกวนนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันอยู่ตลาดพี่น้อง ครับตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน
นี่ก็โฮมนะ
ว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง นี่ตลาดครับพี่น้อง มีกุ้ง พวกกุ้งพวกหอยปูปลาก็เยอะอยู่พี่น้อง แล้วพวกผัก เดี๋ยวไปซื้อผักก่อนพี่น้อง ครับ
3 กรัม 25จ้า
อันนี้เป็นผักสดพี่น้อง
จ้าแดงเด็ด แดงเด็ดลงละ20 20 20
เครื่องต้ม ไปหาเครื่องต้มก่อนพี่น้อง
โชคดีเลยว่าไม่สวย ถ้าไม่โชคดีก็คือตลอดชีวิต
ดูให้ดูผักพี่น้อง อันนี้กำเท่าไหร่ครับ
กำละบาทจ้ะ
อ๋อหมูยอพาดูผักไปเรื่อยพี่น้อง
ได้นะคะแม่ค้าสวยๆค่ะ
สลัดสลัดสลัด นะครับ มีสลัดไหมครับ
มีฝรั่ง
สลัด สลัดไหมครับ
สลัด
ครับ
ผักสลัดนี่พี่
ครับ เป็นแบบนี้เหรอครับ
green oat แอดโอ๊ตคอสกาดหอม พี่เอาสลัดแบบไหน มีอยู่สามตัวนี้เนี่ย
แบบห่อเมี่ยงปลาอย่างนี้
กาดหอม
ครับ
กาดหอมเลย
เดี๋ยวให้ดูเรื่อยพี่น้อง
ใช่ชามเลยไม่ใช่ชามเลย ใส่ตะกร้ามาเลย แบบนี้นะ ได้ไหมพี่
ครับ ที่ ร้อน
ดีนะมีความสามารถเฉพาะตัวนะได้หมดเลย
ก็ดูทีหลังครับดูหลัง สะระแหน่มีแต่แบบนี้แหละครับ แบบมัดมีไหม
มีจ้ะ
มัดเท่าไหร่ มาดูบรรยากาศพี่น้องโน่นบรรยากาศตลาด สินค้าพวกอาหารพวก ไอ้มันเยอะแยะ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นอีกพี่น้อง เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเรื่อย
ก็เลยเห็นมาพูดก็เลยชี้เกียรติ
พาดูเรื่อยพี่น้องมีทุกอย่าง ตลาดมารวยพี่น้องมีทุกอย่างอาหารกับข้าว
60 80
เดี๋ยวพามาดูปลาพี่น้อง เป็น อันนี้ก็เป็นกุ้งนะฮะ พาไปดูปลานิล ตัวนี้เป็นปลานิลพี่น้องอาหารปลา เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวแห้ง ปลานิล เดี๋ยวพาดูปลาพี่น้อง ปลาดิ อันนี้เป็น ของปลาพี่น้อง ปลานิล เดี๋ยวให้ดูปลานะ อันนั้นเป็นไก่พี่น้อง ครับ ถ่ายบรรยากาศไปพี่น้องตอนฝั่งไก่ ตรงนู้นก็เป็นผัก อันนี้เป็นปลา เดี๋ยวไปซื้อผักพี่น้อง นี่พี่น้อง โหอาหารน่ากินเลยดูกุ้งพี่น้อง พวกกุ้งพวกหอยแครง กุ้งสดๆพี่น้องเนี่ย โห น่ากินมากๆเดี๋ยวก็เดินไปฝั่งนู้นพี่น้อง นี่ครับ เดินหาดู ไปเรื่อยๆพี่น้อง โลละเนื้อแดง250นี่ของหวานอยู่ฝั่งไหนเนาะ
กล้วยขนมตาลขนมมังขนมเผือกมีนะคะ
เอ้ขนมหวานขนมอะไรต้องเดินหาก่อนพี่น้อง เดินหาขนมหวาน ขนมหวานตรงไหนนะ ส้มโอลูกใหญ่เลยพี่น้อง มาเดินหาขนมหวานก่อนพี่น้อง ข้าวไว้ที่หลัง ข้าวขาหมูตรงไหนเนาะ เป็ดพะโล้เครื่องในไก่ปีกไก่ทอดปีกไก่ เดินหาเรื่อยๆพี่น้อง ของเยอะมากเลย ขนมหวานเป็นไง เดินไปหาเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าเราเพิ่งมา
ยังไม่เปิด
ดูการพี่น้อง ไป น่ากินมากแต่เพื่อนกลับก็ซื้อเนาะ ของหวานพี่น้อง ดูขนมหวานพี่น้อง ขนมหวาน เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับ ขนมหวานพี่น้อง
มันเชื่อมหนึ่งเนาะแล้วก็ ได้ค่ะสแกนด้านหน้าเลย
ถ่ายบรรยากาศให้ดูพี่น้อง ขอเดินเลาะก่อน ซื้ออะไรกินเนาะ ซื้ออะไรซื้อ ไป ข้าวขาหมู เอาข้าวขาหมูแต่ว่าไม่เอาข้าวครับ
เป็นกับ
เป็นกับครับ
80 100
เอา80 ข้าวขาหมูน่าอร่อยมากเลยพี่น้อง เอาได้หมดครับ พาดูเรื่อยพี่น้อง โอ้และโซนนู้นฝั่งนั่งรับประทานอาหารกัน เดินกลับไปน้องหากับข้าวกินก่อน ไก่ เอาอะไรดีวะ อ่อมหอย น่ากินมากๆเลยนะ เอ้เท่าไหร่ครับ 50เท่าไหร่นะ ถุงละ50หมดใช่ไหม ซื้ออะไรดีวะ
รับไปเลยคะ
ดูพี่น้อง กับข้าวเยอะมากเลยแต่ว่าจะซื้ออะไรไม่รู้
ให้ลองดูอ่ะ
อะไรเนาะไปกินพี่น้องเอ้ย ข้าวเยอะแต่เราไม่รู้จะซื้ออะไร มีอะไรกินเนาะ ไปหาซื้ออะไรกินก่อนพี่น้อง ค่อยว่ากัน ซื้ออะไรกินเนาะ มีอะไรเลย เดี๋ยวไปซื้อมะละกอต่อพี่น้อง ผักยังไม่ ไปไม่หมดเลยพี่น้อง ซื้อผัก นี้ปลาสลิด
ช่วยเหลือได้ครับเท่าไหร่ครับช่วยเหลือกันได้ครับ
มือจะสั่นให้ได้พี่น้องเด้อ นี่เป็นอาหารสดอาหารกุ้ง สด พาไปดูผัก กบมาจาก
อะไรครับอ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวครับเก็บเงิน
กบมาจากไหนเนี่ยครับกบ
50 บาทกันเลยจ้าผิดได้เลย
ได้นะคะแล้วก่อนที่อะไรอยู่คะ
เอามะละกอลูกหนึ่งแล้วก็แตงสอง แตงสอง ไม่พ้นร้านเดิมละ
ได้มาไหน
นี่แหละ แล้วก็แตงสองลูก
แต่นี่ใช่ไหมคะ
อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
เนี่ย30 30กับ45 45ค่ะแค่นี้เหรอคะ
พี่น้อง ผักเต็มเลยพี่น้องเนี่ย จะเอาอะไรไปกินวะ หยิบผักอะไรก็มีหมดพี่น้อง ต้องดูก่อนว่า ขาดอะไร ร้อน ตรงนี้ ก็เยอะแล้วนะ น่าจะพอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเราได้อะไรบ้างพี่น้อง ไปพี่น้อง ถึงละ กลับมาที่นี่ โอ้ หารถแท็กซี่กลับมาพี่น้อง <laughs> ก็สิได้ ได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับไปเบิ่งว่าสิได้อีหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้ ของน่ากินหลายอยู่พี่น้อง ของกับข้าวเยอะมาก แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร ว่าไปกินนะ เดี๋ยวไปถึงจะพาไปดูพี่น้อง ว่าจะได้อะไรบ้าง มีกับข้าวก็ใส่ตะแกรงหน้ารถพี่น้อง จะได้อะไรบ้างไม่รู้ เยอะแยะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พาไปเดินเที่ยวตลาดพี่น้อง <sighs> ร้อนมากเลยในตลาด ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานกลับเข้าบ้านพี่น้อง เพราะว่ารถจักรยานไปจอดไว้หน้าป้อมยาม ฝนก็รินนะพี่น้อง ตกริน รินปล่อยๆ ดีไม่ตกแรงพี่น้อง น่าจะถึงบ้านพอดีตกแรง ตกทุกวันครับ ช่วงบ่ายมาก็เริ่มตก ตอนเช้าๆไม่ค่อยตกกัน แต่พอช่วงบ่ายเข้าค่ำนี่ครับ ฝนก็เริ่มลงมาลงเม็ด ใกล้จะถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไป ครับ นี่ละรถก็จอดอยู่หน้าบ้านเนาะ ข้างบ้าน ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวดูกันพี่น้องว่าจะได้อะไรบ้างวันนี้ โหระพาพริกแดง พี่น้อง โหระพาพริกแดงหอม ผักด้วยพี่น้องนะ นี่แหละผักที่ซื้อมา เดี๋ยวมีอีกอยู่พี่น้องนี่ นี่ก็เป็นขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนสองเข่งเลยพี่น้อง นี่ขนมจีน อันนี้ก็ได้ สะระแหน่ แล้วก็สลัดพี่น้อง ให้ดูสลัด นี่ก็เป็นสลัดของเรานะครับ ไปซื้อมา เบิ่งพี่น้อง นี่เป็นปลานิลตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่พี่น้อง สองตัว อันนี้ก็เป็นแตงกับบักหุ่งพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวขาหมู นี่พี่น้อง ข้าวขาหมู แต่แซ่บบ่พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นของหวานพี่น้อง มันเชื่อม อันนี้ก็เป็นของหวานอีก นี่ของแซ่บ นี่พี่น้อง ของหวาน แซ่บๆ วันนี้ก็พ่อบ้านก็ไปซื้อกับข้าว ซื้อผักพี่น้อง ตลาดมารวย กลับมาเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ถึงบ้าน กว่าจะได้ขึ้นรถ โอ้โห เดินมาตั้งไกลพี่น้อง ไม่มีรถ <laughs> รถแท็กซี่ไม่ค่อยวิ่งกับวินมอไซค์ก็ไม่มีเขาเปลี่ยนที่วินมอไซค์ ต้องเดินมาเป็นกิโล เอาวันนี้พ่อบ้านก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชม เห็นคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ